วันนี้ค่ะบิ๊กป้อมก็ได้นำทีมพรรคพลังประชารัฐทำบุญเสริมสิริมงคล พร้อมกับมีการสั่งสอบ ยี่สิบ สส กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสกรณีฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคค่ะ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้ไปคุยกับพี่ว่าสิริกัญญาผู้สื่อข่าวการเมืองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ว่า
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสตางค์ค่ะ
ค่ะ พี่ว่าคะเอาในส่วนแรกกันก่อนค่ะสำหรับภาพรวมบรรยากาศวันนี้ที่พลเอกประวิตรเนี่ยมีการนำทีมพรรคพลังประชารัฐไปทำบุญเสริมสิริมงคล
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ บรรยากาศวันนี้ต้องถือว่าคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มทำบุญตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่หกที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ได้มีการประชุมใหญ่พรรคเพื่อเลือกคณะกรรมการชุดใหม่จำนวน ยี่สิบสี่ ท่านน่ะนะคะ ถือว่าเป็นชุดชุดใหม่มาทั้งหมดเลย วันนี้ก็เลยเริ่มมาทำบุญเขาเรียกว่าอ่าทำบุญเสริมสิริมงคลต้อนรับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เพื่อที่จะทำงานให้กับประเทศชาติต่อไปอะนะคะ
ค่ะ
ก็พิธีนะคะ วันนี้พลเอกประวิตรก็หน้าตาท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอะนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่สักการะศาลพระพรหมที่อยู่บริเวณด้านหน้าอาคารตึกที่ทำการพรรคตรงอาคารรัชดาวันนะคะ วันนี้มากันพร้อมหน้าเลยค่ะคุณสตางค์
ค่ะ
รวมถึงท่านบิ๊กป๊อตนะคะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณค่ะอ่าท่านสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคนะคะอ่าพี่โอชัยวุฒินะคะรองหัวหน้าพรรคคุณตรีนุชรองหัวหน้าพรรครวมถึงคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคหมาดๆนะคะ วันนี้ที่มีพิเศษหนึ่งก็คือหลังจากทำบุญเสร็จก็มีให้คณะสงฆ์นะคะ
ค่ะ
ได้สวดเมตตาบวชสวดพระปริตรรวมถึงเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานด้วยค่ะ
อืมเอ่อพี่ว่าคะในส่วนสีหน้าท่าทางบิ๊กป้อมอย่างที่บอกไปวันนี้อารมณ์ดีและมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบ้างไหมคะ
อ๋อวันนี้ต้องบอกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษแต่ท่านยังยึดสไตล์เดิมนะคะ คือ
ค่ะ
ไม่พูดไม่พูดดีกว่า <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยได้แค่ยิ้มทักทายเซฮัลโหลกันเล็กๆน้อยๆแต่ท่านก็อ่าไม่ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรอะนะคะก็น่าจะถือว่าเป็นวันเป็นวันที่ดี แต่ก็ยังให้อ่าคุณไพบูลย์นิติตะวันรวมถึงคณะผู้บริหารพรรคได้มาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนน่ะนะคะ ซึ่งวันนี้มีในมีในประเด็นหลักๆประมาณสามเรื่องอะนะคะ คุณสตางค์ประเด็นแรกเลยคือมีท่านหัวหน้าพรรคมีการตั้งตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคเพิ่มอีกสองท่านน่ะนะคะ
ค่ะ
ได้แก่คุณภัคธรเทียนชัย ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะ กับคุณกาญจนาจังหวะสสชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐนะคะ มาเสริมเป็นรองเลขาธิการพรรครวมถึงตั้งเดอะจ็อบค่ะเดอะจ็อบสามารถเจนชัยจิตวณิชเป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้เสริมการทำงานในส่วนของพรรคแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาก็คือท่านเลขาธิการพรรคนะคะ
ค่ะ
คุณไพบูลย์นิติตะวันก็ได้แถลงถึงผลการตั้งคณะ คำสั่งของพรรคพลังประชารัฐโดยหัวหน้าพรรคในการตรวจสอบการทำงานของ ยี่สิบ สสพรรคพลังประชารัฐ ที่ไปโหวตสู่ไปโหวตมติส่วนมติพรรคในการหนุนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะคุณสตางค์คะเมื่อ
ค่ะ
ในเหตุการณ์ในสภานำทีมโดยผู้กองธรรมนัสวันนั้นนะคะก็ให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาว่าทำผิดข้อบังคับข้อไหนบ้างโดยมีเลขาธิการพรรคเป็นประธานโดยทำการตรวจสอบภายใน หกสิบ วันแล้วก็รายงานให้กับหัวหน้าพรรคทราบต่อไปรวมถึง ยี่สิบ สสนี้หรือว่างูเห่าอะนะคะจะไม่ได้รับการเสนอชื่อเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐต่อไปด้วยอะค่ะถือเป็นการคาดโทษก่อนนะคะที่ว่าเพราะว่าเป็นการฝ่าฝืนฝ่าฝืนมติพรรคนะคะแล้วประเด็นที่สามก็คือการใช่ประเด็นที่สามก็คือการแต่งตั้ง
อืมค่ะ
อ่าสองสสนะคะได้แก่คุณสุธรรมจริตงามสสนครศรีธรรมราชกับคุณอัครทองใจสดสองคนนี้จะนำทำหน้าที่เป็นวิปเป็นวิปฝ่ายค้านในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเพื่อประสานงานกับทางพรรคพลังประชาชนเนี่ยนะคะในการแถลงทิศทางนโยบายของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่สิบสองและสิบสามกันยายนนี้ค่ะเพื่อเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มบทบาทของฝ่ายค้านเต็มตัวนะคะคุณตางคะ
ค่ะ เอ่อ พี่ว่าคะในส่วน Insight ของพรรคพลังประชารัฐพอจะมีข่าวไหมคะว่าในส่วนการที่จะเข้าไปเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มตัวเนี่ยบิ๊กป้อมเขาจะไปร่วมอภิปรายนโยบายวันที่
ค่ะ
สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้ไหมคะ
อันนี้คือทุกคนขอบอกว่าอุบไว้ก่อนอุบไว้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะคะว่าท่านจะเข้ามา
ค่ะ
อภิปรายเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ก็เท่าที่ทราบก็คือท่านก็เป็นหัวหน้าทีมในการตั้งวอลลุ่มอยู่ที่ มูลนิธิป่ารอยต่อนะคะคอยดูเช็คข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าโครงการเรื่องเศรษฐกิจท่านก็คือนั่งหัวโต๊ะนะคะคุณน้องสตางค์แต่ทีนี้จะถามว่าท่านจะเข้ามาอภิปรายด้วยตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
ทางแกนนำพรรคทุกคนบอกขออุบไปก่อนเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาแต่ท่านเรียกว่าอะไรท่านบัญชาการเองนะคะรอบนี้อะค่ะอืม
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องดูนะคะในส่วน
ต้องติดตามใช่ค่ะ
วันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายนนี้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะพี่ว่าแต่ว่าในส่วนของการที่บิ๊กป้อมลงดาบ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ยี่สิบ สสค่ะ อย่างที่พี่ว่าบอกว่ากรอบระยะเวลา
ค่ะ
หกสิบ วัน
ค่ะ
แล้วในส่วนกำหนดการของการประชุมพรรคพลังประชารัฐครั้งต่อไปนี่กำหนดการออกมาหรือยังคะ
อ๋ออันนี้คือการที่จะออกมติต่างๆจะต้องเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งจะเป็นเรื่องด่วนเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วแต่หัวหน้าพรรคจะเป็นคนเรียกนะคะซึ่งตอนนี้ยังยังเรียกว่ายังไม่มีวาระอะไรแจ้งล่วงหน้านะคะแต่ทุกสัปดาห์เนี่ยทุกวันอังคารเวลาประมาณ
อืมค่ะ
สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ยจะมีการประชุมสสพรรคเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะอ่าหมายถึงส่วนสสและหรือถ้าบางทีเนี่ยท่านหัวหน้าพรรคก็อาจจะเรียกลูกพรรคไปร่วมรับประทานอาหารกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อทุกสัปดาห์อยู่แล้วอะค่ะก็ถือว่ามี
อืมค่ะ
มีอ่ามีการ meeting พบปะกันสม่ำเสมออยู่แล้วระหว่างพลเอกประวิตรกับลูกพรรคของพรรคของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนความเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อม แต่ว่าเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกพัชรวาทที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เสียใจที่ถูกปรับออก แล้วก็หลังจากนี้บอกว่าจะขอช่วยงานบิ๊กป้อมใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะวันนี้ก็ถือว่าสีหน้าท่านผิดคาดนะคะเพราะว่านักข่าวก็วิ่งดักสัมภาษณ์ท่านพลเอกพัชรวาทเพราะว่าไม่ค่อยจะได้เจอกับท่านเลยนะคะอ่าวันนี้ก็ท่านก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคำถามแรกก็คือว่าเสียใจไหมที่อ่าหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีโดยที่มีการต่อสู้กันนะคะท่านก็บอกว่าท่านน่ะไม่ไม่ได้เสียใจท่านก็ยิ้มยิ้มหวานเลยนะคะบอกว่าไม่เสียใจแล้วก็ทำทำงานได้ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ก็นักข่าวก็ถามต่อว่าเอ๊ะจะมีเข้ากระทรวงไปมอบนโยบายใหม่ให้กับบิ๊กต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคนใหม่หรือเปล่าท่านก็บอกว่าคงไม่มีเพราะว่ามันไม่มีธรรมเนียมในการมอบมอบของอยู่แล้วก็เลยถามว่า
ค่ะ อืมค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยท่านจะไปอยู่ที่ไหนจะมาช่วยงานพรรคไหมท่านก็บอกว่าจากนี้ไปท่านเนี่ยอายุเยอะแล้วด้วยแล้วก็คงจะช่วยลุงป้อมทำงาน ทำงานในพรรคเนี่ยค่ะนักข่าวเขาก็ยังหยอดแต่ว่าเอ๊ะปลามังกรที่เอาออกจากทำเนียบเนี่ยเอาไปเลี้ยงที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าจะให้ใครเลี้ยงแต่ตอนนี้เอาไปไว้บ้านของลูกลูกน้องของบิ๊กป้อมก่อนนะคะ
อื
ตอนนี้ถ้าคือวันนี้เป็นครั้งแรกที่พลเอกพัชรวาทน่ะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบแต่แต่สัมภาษณ์แบบสัมภาษณ์ไปเตรียมเดินขึ้นรถไปก็ไม่ได้แบบให้อยู่นิ่งอะนะคะแต่ว่าด้วยสีหน้าอะไรก็เหมือนกับท่านก็ไม่ค่อยเครียดน่าจะผ่านตรงจุดที่เครียดที่สุดมาแล้วอะค่ะ
ม ค่ะ อืม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะ พี่ว่าในส่วนที่เห็นข่าวว่าคุณเรืองไกรเนี่ยไปร้องปปช.ให้สอบนายกอิ๊ง
ค่ะ
กรณีฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ที่ใส่ชุดขาวทำมินิฮาร์ท เรื่องนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะพี่ว่า
อ่าอย่างแรกต้องต้องบอกก่อนว่าอ่าคุณเรืองไกรเนี่ยคือสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วประเด็นที่นายกรัฐมนตรีใส่ชุดสีขาวในวันที่ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปคอรมอชุดใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการก่อนเริ่มทำงานแล้วท่านเนี่ยคือด้วยท่านนายกอิงท่านเป็นคนน่ารักนะคะเวลาไปไหนก็จะส่งแบบความรักให้กับทุกๆคนน่าจะเป็นเรื่องที่เผลอไปนิดนึงอะนะคะว่าใส่ชุดสีขาวซึ่งเป็นชุดเต็มยศเนี่ยมันไม่ไม่หลายคนนะมองว่าไม่เหมาะสมที่จะทำ mini heart อะนะคะเพราะฉะนั้นคุณเรืองไกรก็เขาก็ได้ฉายาว่านักร้องอะนะคะก็เห็นว่าสบช่องเช็คว่าสบช่องดีกว่าเพราะมองว่าตรงเนี้ยไม่ไม่ไม่น่าจะเหมาะสมเพราะว่าเป็นการใส่ชุดขาวแล้วก็ไปชักชวนให้คณะรัฐมนตรีอะทำ mini heart mini heart ตามด้วยอะอาจจะเข้าข่ายผิดจริยธรรม ด้วยอะค่ะก็เลยยื่นเรื่องให้ปปชยื่นจดหมายสอบในในช่วงเช้าวันนี้เพราะท่านมองว่าการทำภาพอย่างนี้มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อถือและศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีอะค่ะแล้วก็จะอาจจะทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศเกียรติศักดิ์ศรีในการดำรงตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องไปว่ากันที่ปปชนะคะเพราะว่าคุณเรืองไกรท่านท่านร้องทุกวันอยู่แล้วอะค่ะทุกเรื่องอะค่ะที่เกี่ยวกับนายกรวมถึงคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ด้วยอะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวติดต่อไปใหม่นะคะพี่ว่าวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นในส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของพรรคพลังประชารัฐ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้บิ๊กป้อมอาจจะไปเซอร์ไพรส์นะคะในการอภิปรายนโยบายรัฐบาลหรือไม่ เดี๋ยวต้องรอติดตามกันค่ะ